สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้หมอรินจะมาให้ทุกท่านนะคะ random นะคะเลือกไพ่นะคะจะมีไพ่มาให้คุณเลือก3ใบนะคะว่าดวงชะตาของคุณตั้งแต่วันที่26กรกฎาคมจนถึง26สิงหา2565 ดวงชะตาของคุณควรจะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพองค์ไหนนะคะที่ทำให้พรของเรานั้นสำเร็จ หรือดวงชะตาของเราที่ติดขัดอยู่ควรจะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่จะทำให้อุปสรรคที่เราเจอมันคลี่คลายหรือมีหนทางที่ดีขึ้นห่างหายไปนานส่วนหนึ่งก็คือด้วยติดงานนะคะ ติดภารกิจก็เลยไม่ได้มาลงนะคะก็มีลูกค้านะคะประจำนะคะทัก inbox มาว่า หมอรินอาจารย์รินไม่ได้ลงให้นานแล้วนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสรีบทำคลิปให้เลยนะ มีไพ่มาให้คุณเลือกนะคะ3ใบนะคะ1 2แล้วก็3นะคะก่อนที่คุณนะคะจะกดเลือกให้คุณตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะว่าขอให้การแรนดอมนะคะ เลือกไพ่ของคุณหลังจากที่คุณเลือกแล้วคุณไปกราบไหว้แล้วขอให้พรนั้นของคุณสำเร็จสัมฤทธิ์ผลได้ไวขึ้นนะคะก่อนที่จะฟังคลิปเฉลยนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกๆท่านนะคะเป็นกำลังใจให้หมอรินโดยการกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอรินนะคะหรือว่าเป็นค่าครูให้กับหมอรินนะ นี่คือไพ่ใบที่1ไพ่ใบที่2แล้วก็ไพ่ใบที่3นะคะ เดี๋ยวจะให้เวลานะคะทุกคนนะคะในการเลือกไพ่นะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะที่ เลือกไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อมีโอกาสให้รีบไปกราบไหว้แล้วก็ขอให้พรของคุณที่ขอสำเร็จสัมฤทธิ์ผลโดยเร็ววันนะคะมาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะคุณควรไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนในช่วงนี้นะคะ 1หนุมานนะคะ หนุมานนะคะให้คุณไปกราบไหว้ที่โบสถ์มนเทียนนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนนะคะให้ไปลองเซิร์ชหาข้อมูลดูนะคะว่ามีที่ไหนให้ไปกราบไหว้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2 ให้ขอจากกุมารนะคะ กุมารที่ อาจจะเป็นกุมารที่เราบูชาไว้อยู่แล้วนะคะ เช่นไอ้ไข่นะคะ หรือว่ากุมารองค์อื่นๆ วัดอื่นที่เราบูชามาให้คุณไปกราบไหว้ขอพร ถ้าพรนั้นสำเร็จนะคะ คุณก็ถวายของที่กุมารชอบนะคะ ให้กับ กุมารองค์นั้นๆที่เราไปกราบไหว้ขอพรนะสำหรับไพ่ใบที่3นะคะ พญายมราชนะคะ คุณจะไปกราบไหว้ที่ไหนดีนะคะ อันนี้น่าจะมีคนถามเยอะก็เลยเดี๋ยวจะบอกให้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการหาข้อมูลนะคะ องค์พญายมให้ไปไหว้ที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะคะ ที่นนทบุรีนะคะ หรือว่า วัดไผ่เหลือง ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ หรือ วัดไผ่ล้อมนะคะ ตำบล พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วอีกหนึ่งสถานที่ก็คือศาลพญายมนะคะ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติร.9 ริมหาดบางพระตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ รีบไปกราบไหว้ขอพรนะคะ ขอให้พรสำเร็จสำฤทธิ์ผลโดยเร็ววัน ที่สำคัญช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเข้าพรรษาให้คุณหมั่นปฏิบัติ ถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิถ้าทำได้ทุกวันนะคะ จะยิ่งเป็นอานิสงส์ผลบุญทำให้ สิ่งที่พรที่เราขอสำเร็จไวขึ้น แต่ถ้าไม่สะดวกด้วยเรื่องหน้าที่การงานเวลาไม่เอื้ออำนวยก็อาจจะทำวันโกนกับวันพระแต่อย่างน้อยก็ขอให้ได้ทำแล้วก็ขณะที่สวดมนต์นั่งสมาธิขอให้มีจิตที่นิ่งจิตที่บริสุทธิ์นะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ขอให้ทุกๆท่านไปกราบไหว้ขอพร ขอให้พรนั้นสำเร็จสำฤทธิ์ผลโดยเร็ววันขอบคุณค่ะ